สวัสดีตอนสายๆ มื้อนี้อ้วนก็จะมาแบ่งปันวิธีการใส่แร่ธาตุนะคะ ใส่แร่ธาตุในบ่อปูนนะคะ ซึ่งว่าการเลี้ยงหอยของหมู่เฮานี่ ส่วนมากจะเป็นการเลี้ยงในบ่อปูน บ่อกระชังนะคะ ซึ่งมันมีความจำเป็นต้องใส่แร่ธาตุนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ่อปูนนี่มันจะบ่มีแร่ธาตุบ่มีสารอาหารอิหยัง เพราะฉะนั้นเฮามีความจำเป็นต้องเสริมมันนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแร่ธาตุที่อ้วนขายนะคะ พร้อมกับอาหารเสริม แต่นี่จะมาแบ่งปันวิธีใส่นะคะ อันนี้จะเป็นแร่ธาตุสีฟ้าๆ อันนี้จะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และแร่ธาตุสำหรับหอยนะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมหลายนะคะ วิธีการใส่นะคะ ที่อ้วนแนะนำก็คือ 1 ช้อนกาแฟต่อน้ำ100 ลิตรนะคะ แต่นี่น้ำมันเกิน100 ลิตรนะคะ คือเขาเปลี่ยนน้ำใหม่ๆ เขาเปลี่ยนน้ำบ่อหอยใหม่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นบ่อของอ้วนนะคะ ซึ่งอ้วนก็เอาต้นกล้วยนะคะ ใบตองกล้วยค่ะ ให้เพิ่นกินนะคะ ให้เพิ่นกินเป็นอาหาร ก็จะเอาลงนะคะ หลังจากที่เอาอาหารเอาใบกล้วยเอาอีหยังลงแล้วนะคะเฮาก็เอาแร่ธาตุเอาไอ้แคลเซียมมานะคะ อ้วนจะใส่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้บ่ออ้วนมันใหญ่นะคะ อ้วนจะหว่านเลยค่ะ หว่านลงเลยค่ะ หว่านลงเลย เขาก็จะปรับสภาพน้ำนะคะ ซอยปรับสภาพน้ำให้น้ำมีความเป็นกลางนะคะ จะบ่มีความเป็นกรดเป็นด่างสูง แต่ว่าน้ำพวกนี้จะมีความเป็นกลางนะคะ ใส่ง่ายค่ะ ใส่ซ้ำนี่นะคะสำหรับบ่อที่ว่า กว้าง 3 เมตร ยาว 3 เมตรครึ่งนะคะกว้าง 2 เมตรครึ่งยาว 3 เมตรครึ่งนะคะนี่ค่ะ แล้วเขาก็ให้มันค้างอยู่นำใบตองกล้วยจังซี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหอยเขาก็จะขึ้นมากินเองเขานะคะ รีดน้ำนี่สิใส่เอานะคะ เขาเปลี่ยนน้ำใหม่ๆเขาก็เฮ็ดแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะปรับสภาพน้ำของเขาเองนะคะ แล้วหอยเพิ่นก็จะมาเก็บกินเองของเพิ่นนะคะ ค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮากะถ้าพ้อกันคลิปหน้านะคะ ถ้าหากว่าอยากได้แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม และแร่ธาตุเพื่อที่จะบำรุงเปลือกหอย แล้วก็เฮ็ดให้เปลือกหอยเนี่ยขยายตัวได้เร็ว แล้วก็สีสันสวยงาม เปลือกแข็งแรง เมื่อเปลือกมันขยายตัวได้เร็ว หอยก็สิใหญ่เร็วนะคะ แล้วก็สีสันเขาก็จะสวยงาม สีจะเข้มขึ้นนะคะ ยิ่งล็อตที่สิออกไปในเดือนนี้นะคะ ยิ่งใส่ แมกนีเซียมแบบหลายแฮงค่ะ จะซอยเรื่องสีสันสำหรับคนที่เลี้ยงหอยทองสีสวยงามนะคะ ยิ่งแบบโอ้ยสีนี่แจ่มเลยค่ะ โอเคเนาะถ้าก็อยากได้ก็ติดต่ออ้วนมานะคะ 0887141439 นะคะหรือว่าเข้าไปในเฟซวิชุดาภาคุณมีนะคะจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า